บทสาธยายธรรม เรื่องเตวิชสูตร ตอนที่หนึ่ง เรื่องทางที่ไร้ผู้ประจักษ์ การหักล้างวาทะของพราหมณ์ ที่มาพระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย ศีลขันธวรรค เจริญพรญาติโยมผู้มีปัญญาในการเลือกหนทางที่พิสูจน์ได้ เมื่อเราได้เรียนรู้ถึงหลักการแสดงธรรมของครูผู้ประเสริฐในโลหิตจสูตรแล้ว บัดนี้พระธรรมจะนำเราไปสู่การวิเคราะห์หนทางสู่พรหมโลกตามความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ และการที่พระพุทธองค์ได้ทรงชี้ให้เห็นถึงหนทางที่แท้จริงและพิสูจน์ได้ พระสูตรนี้มีชื่อว่าเตวิชสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าเตวิชะ แปลว่า ผู้มีวิชาสาม ซึ่งในที่นี้หมายถึงพราหมณ์ผู้เรียนจบไตรเพท อันเป็นคัมภีร์สูงสุดของศาสนาพราหมณ์ ดังนั้นชื่อเตวิชสูตรจึงหมายถึงพระสูตรที่ทรงสนทนาธรรมกับเหล่ามานพผู้ศึกษาไตรเพท หัวใจของพระสูตรนี้คือการทำลายความเชื่อที่ปราศจากข้อพิสูจน์ด้วยหลักการแห่งเหตุและผล และการแสดงให้เห็นถึงหนทางสู่พรหมโลกที่แท้จริงนั้น คือการเจริญพรหมวิหารสี่ซึ่งเป็นคุณธรรมที่สอดคล้องกับคุณสมบัติของพรหมโดยตรง เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณพราหมณคาม ชื่อมนัสสากตะ ริมฝั่งแม่น้ำอาจิรวดี ในแคว้นโกศล ในครั้งนั้นได้มีมานพหนุ่มสองคน คือวาเสถมานพและภารทวาชมานพ ซึ่งเป็นศิษย์ของพราหมณ์มหาศาลคนละท่าน ได้เกิดการถกเถียงกันขึ้นในเรื่องทางไปสู่พรหมโลก วาเสถะยืนยันว่าทางของอาจารย์ตนคือโปกขรสาติพราหมณ์เท่านั้นที่ถูกต้อง ส่วนภารทวาชะก็ยืนยันว่าทางของอาจารย์ตนคือตารุขพราหมณ์เท่านั้นที่ถูกต้อง เมื่อไม่สามารถหาข้อสรุปได้ ทั้งสองจึงได้ตกลงกันไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อทูลถามให้ทรงวินิจฉัย เมื่อได้กราบทูลเรื่องราวนั้นแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงเริ่มต้นการไต่สวนด้วยเหตุผลอันเฉียบคม พระองค์ตรัสถามว่า ดูก่อนวาเสถะ ในบรรดาพราหมณ์ผู้ได้ไตรวิชาทั้งหลาย มีใครแม้สักคนหนึ่งหรือไม่ ที่เคยเห็นพรหมด้วยตาของตนเอง วาเสฏฐะกราบทูลว่า ไม่มีเลยพระเจ้าข้า ถ้าเช่นนั้น ในบรรดาอาจารย์ของพราหมณ์ หรือปาจารย์ของอาจารย์ สืบย้อนกลับไปถึงเจ็ดชั่วโคตร หรือแม้กระทั่งเหล่าฤาษีผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งมนต์ในอดีต มีใครเคยเห็นพรหมเป็นพยานหรือไม่ วาเสฏฐะก็กราบทูลว่า ไม่มีเลยพระเจ้าข้า พระองค์จึงสรุปด้วยอุปมาที่คมคาย อุปมาที่หนึ่ง แถวคนตาบอด ดูก่อนวาเสฏฐะ การที่พราหมณ์ผู้ไม่เคยเห็นพรหมมาแสดงหนทางเพื่อไปอยู่ร่วมกับพรหมนั้น ก็เปรียบเสมือนแถวของคนตาบอดที่เกาะหลังกันและกัน คนแรกก็ไม่เห็น คนกลางก็ไม่เห็น และคนสุดท้ายก็ไม่เห็น ภาษิตของพราหมณ์เหล่านั้นจึงกลายเป็นคำน่าหัวเราะ เป็นคำพูดที่ว่างเปล่า อุปมาที่สอง ชายผู้หลงรักนางงามในชนบท เปรียบเหมือนบุรุษผู้หนึ่งประกาศว่า ข้าพเจ้ารักใคร่นางงามที่สุดในชนบทนี้ แต่เมื่อถูกถามว่านางงามคนนั้นชื่ออะไร โคตรอะไร สูงต่ำดำขาวอย่างไร หรืออยู่ที่ไหน เขากลับตอบว่าไม่รู้เลย คำพูดของบุรุษนั้นย่อมเป็นคำพูดที่ไร้สาระฉันใด คำพูดของพราหมณ์ก็ฉันนั้น อุปมาที่สาม การสร้างบันไดขึ้นสู่ปราสาท เปรียบเหมือนบุรุษที่กำลังสร้างบันไดอยู่ที่ทางสีแพร่ง โดยบอกว่าจะสร้างเพื่อขึ้นไปสู่ปราสาท แต่เมื่อถูกถามว่าปราสาทนั้นอยู่ที่ไหน สูงต่ำอย่างไร เขากลับตอบว่าไม่รู้เลย การกระทำของเขาย่อมไร้ประโยชน์ฉันใด คำสอนของพราหมณ์ก็ฉันนั้น อุปมาที่สี่ การร้องเรียกฝั่งแม่น้ำอจิรวดีที่น้ำเต็มฝั่ง แต่เขากลับยืนอยู่ที่ฝั่งนี้ แล้วร้องเพรียงอ้อนวอนว่า ฝั่งโน้นจงมานี่เถิด ฝั่งโน้นย่อมไม่มีทางมาหาเขาได้ฉันใด การที่พราหมณ์ผู้ยังติดอยู่ในกิเลส เพียงแค่สวดอ้อนวอนทวยเทพ ก็ไม่มีทางที่จะไปสู่พรหมโลกได้ฉันนั้น นี่คือการหักล้างความเชื่อที่ปราศจากประสบการณ์ตรง ด้วยเหตุผลและอุปมาที่ชัดเจนอย่างสิ้นเชิง เมื่อพระบรมศาสดาได้ทรงชี้ให้เห็นถึงหนทางที่ผิดพลาดของเหล่าพราหมณ์แล้ว พระองค์จะทรงแสดงหนทางที่ถูกต้องและพิสูจน์ได้จริงอย่างไร เราจะได้มาติดตามศึกษาธรรมะกันต่อในเตวิชชสูตรตอนที่ 2 ซึ่งเป็นตอนอวสาน ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพรญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีปัญญาในการเลือกเชื่อถือคำสอน ขอจงอย่าได้หลงเชื่อในสิ่งที่ปราศจากข้อพิสูจน์และประสบการณ์ตรง แต่จงแสวงหาหนทางที่สามารถลงมือปฏิบัติและเห็นผลได้ด้วยตนเอง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้